น้ำแห้งแล้วพี่น้อง มื้อนี้จะพาพี่น้องนะครับ ไปหาเก็บมะกอก มะเกาลัดอีสาน ไปหาลูกพี่พงษ์มาแล้วครับ หานายพรานพงษ์ นะครับช่วงนั้นมานะครับ น้ำจะท่วมแล้วครับแถวนี้ ตอนนี้ระดับน้ำแห้งแล้วครับนี่ ครับพี่น้อง เดินทางไปหาลูกพี่ครับ โอ้ โอ้ นี่ยัง ลาดยางหมดแล้วครับนี่ ช่วงนึงน้ำมันท่วมครับนี่ โอ้ โหสะพานนี่เปิดไซส์นะครับนี่ แล้วแล้วครับนี่สะพานนี่ โอ้โห เรียบร้อยแล้วครับแล้วแล้วครับนี่สะพาน ครับพี่น้องไปหาหัวหน้าสรพงษ์แล้วไปแล้วครับพี่น้องครับ เดินทางเข้าไปหามะกอกมะกอลัด ไปกับนายพรานพงศ์ครับนี่ครีมติดครับพี่น้อง
ทางทางกำลังกำลังก่อสร้าง
ไว้ อ่ะ ค่ารถไอศครีมครับรถไอศครีมติดครับ โอ้ เย้ย ซุกรถไอศครีมใช้เพิ่นครับเมื่อกี้นี้รถไอศครีมติด
แล้วมันหมุนลง
โอ้ โอ้โหเนาะ ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งมันนะครับต้นมัน เดี๋ยวให้เบิ่งต้นมันว่าเป็นลักษณะไปได้ คลิปนี้ โอ้ โอ้ทางใต้ตายหมดแล้วนี่เนาะ เข้าลูกพี่สรพงษ์ครับนี่ โอ้ทางนี้ใครเยอะนี่ โอ้ทางใต้นี่ตายหมด ตอนน้ำท่วมนะครับแถวนี้ก็ท่วมคือกันนะครับนี่ ที่มันขี่รถผ่านมานี่ครับนี่ ท่วมคือกันนี่ครับแถวสวน ป่าปามนี่แถวป่าปาม โอ้หุ่นครับแหมจบ มือนี้เข้าป่าหามะกอครับพี่น้องไปทางก็จะลำบากสลับขับเขากันไปนะครับมองง่ายมองยาก เริ่มเข้าเขต อนุรักษ์หรือว่าเขตป่าสงวน หรือว่ามองพญาเพิ่นอยู่แล้วครับนี่ ต้องได้คอยไป ฟังไปนำครับพี่น้อง
โอ้นี่ก็ต้นนี้ต้นนี้ก็มี ที่ว่าเขาว่าเขาสิไปเบิ่งอัน
ฟ้าห้อง
สวนบักคมบ่อนเขาไปนะ
โอ้ลืมอยากกันยุง
โอ้ มึงอยากกันยุ่งเลย คนเดียวไปแล้ว บ่เห็นหีสิคุยไปถามเขาว่าอีกแล้ว
<laughs> โอ้มันสิทืนมาจนได้นี่ตอนแรงเนาะฝนนี่
โอ้โหคนบ่มาหรอกว่ะ
ว่าบ่
บ่มาคือว่าคนก็มาเก็บบ่คือเปลี่ยนแท้
ย่านอยู่
โอ้แล้วมาทางหมองเก็บขาเนี่ยบ่ได้ว่า โอ้เข้าไปมื้อเช้านี่ก็เข้าไป
ใช่ละต้นมัน โอ้แม่นเลย
โอ้ย
นี่ต้นมัน
นี่นะ
ก็น้อยบ่อันนี้
โอ้ยเป็น
ก็ใหญ่บ่
สิ่งบ่ทำ เขาเขาไม่มีกระเพาะ นี่นะ
มันเป็นม้ากัน เบิ่งเท่าน้ำ เขาไม่ยิงกระเหาะหรือ
ย่างไปดูเกิดเขาก็มีตลอด
โอ้
คืออุปกรณ์ที่ไหน
แม่นหมดเลย
เอาย่างพอดีอาจจะเหยียบ กับระเบิด
ก็ระเบิดว่ะ
กับระเบิดพวกนี้ กำลังสู่ลบที่เย็นเลย
กับระเบิดเลยครับ ทำไม โอ้เห็ดปวกน้อยนี่อ๋อ
เฮ็ดบวกบ่ บ่เมียนบ่
บ่แม่นเลยแม่นอยู่ป่ะ บ่แม่น ใส่ระเบิดเขมรนะครับ เขมรมันนั่นไว้นี่ เขตชายแดน <laughs>
เตะอีหลี
อันนี้ก็ต้นมะกอกอีก โอ้เห็นละโงกคือบ่ให้เว้าอ่ะ
นี่ขาว
อืม นี่ครับต้นมะกอกนี่
นี่เพิ่งเห็นเปลือกนี่เนาะ
ต้นมะกอก
มันมานั่ง
นั่งอีหลีบ่ นี่ฮอดหอยยังสูบบ่
เฮ็ดปวกว่ะ เฮ็ดปวกบ่เฮ้ย
ยันแม่นอยู่หั่นนี่ มีฮอดยาสูบเขาเอ็ดกับหยังไว้อะนะ
เฮ้ยพ่อผม
กับระเบิดบ่ฮะ เขมร
เห็นจริง โอ้คนมานั่งนี่เลย
อืมสูบยากันทั้งนี้
มานั่งนี่
ก็ห้องอยู่ที่หรอ
ตุ๊ปีดตุ๊กปีดตุ๊กเนี่ย โอ้ยผมมี
โอ้กกใหญ่ฮะ โอ้ก็ห้องมากินมากอันนี้บ่ฮะ
เออ ผมมานั่งนี่ ตู้
บ่เป็นมาก
ไปเรื่องสวน ออกจากทางแล้วกลับไปสวนโดยที่สวนโดยมีอยู่เด้ ทางที่เขาย่างไปภาคสวน
อืม
เฮ็ด ผมเคยเห็นบ่เพราะว่ามันมีหมากอยู่เนาะ ก็มาเฮ็ดปวกอยู่ดอกน้อยๆ
เฮ็ดปวกทำบ่เป็นหมู่เนาะ
เออคือว่าตัวใหญ่บ่แม่น มีโกด โอ้เห็นแล้วเนาะอัน ส่วนกันก็อิ่มอยู่เด้ อิ่มก็อีมิกอยู่วันไปเก็บ
โอ้
เมื่อวานเนี่ยคุยกันอยู่เมื่อวาน
เอ็มทิม ไปครับพี่น้องครับผมมีต้นนี้ก็ไปต้นหน้า ไปเรื่อยๆ ไปจนได้พอแล้วครับพี่น้อง โอ้ยหนทางครับพี่น้องนี่ เยอะ หัวไฟฟ้า พี่น้องมึงคนละต้นมะเข่งนะ มึงมะเข่ง เออดกขนาด โอ้สูงเกิน โอ้หมากมันพอครับพี่น้องเห็นบ่ ดกขนาด มะเข่ง เดี๋ยวไปหาเบิ่งมะกอมีมะกอบ่ล่ะแถวนี้ ต้นกอนะครับ มันเด็ดอะไรบ่ มันเด็ดอะไรมันออก
หาเอ้ยนั่น
มันข้างบ่
โอ้ยมันปวก ปวกกับเฮ็ดปวก
ก็บ่หลายเนาะ
มันก็บอก
อืม
กิน เจ้าเฮ็ดปวกออก ก้มก้มไม่ได้ออก นี่เป็นหมา
เฮ็ดหยังอีก เฮ็ดหยัง โอ้
เน่าหรือแต่ขามึงนี่
น้องมัน
โอ้ยเออ
ก่อยังออกนะครับพี่น้อง
โอ้โห
เครื่องก่อ
ได้จะคิดดอกแกง
เดี๋ยวหาเบิ่งมะกอกพี่น้อง อันนี้มะกอกเค็มบ่ โอ้นี่ก็ต้นมะกอกเหมือนกันนี่ครับนี่ ที่บ่เห็นหมาก พี่น้องนี่ กินยากขนาดเลย มะกอก เกาลัด เกาลัดอีสาน ขึ้นมาเหยียบเอา ต้นใหญ่ครับพ่อ มันมาเกาลัดเลยพ่อ โอ้ต้นนี้
เก่งนี่ก็มีอยู่
โอ้โหนี่เตะไว้ก็มี นี่ต้นมันครับพี่น้อง ต้นมันจะต้นบ่ใหญ่หรอกครับ โอ้ หมู หมูท่านกระหอกอีหลี มัน กระหอกเจาะ บอดยุงล่ะขนาดเลย มึงพี่น้องนี่ หาแนวกินแนวยะครับนี่ มึง กระหอกกระแตกจอหมด ปอด ลืมอยากกันยุง ยุงหลายครับ เฮ้ย เบิ่งเบิ่งพี่น้องนี่ เห็ดปวกออกบ่หลายนี่ เห็ดปวกน้อย ออกบ่หลาย มีดอกเดียวนี่ มัน กระเทิน คอสยุงหลายครับ นี่ดอกหนึ่ง ดอกน้อยๆนี่ เห็ดปวก ยุงหลายขนาดเลย
นี่แก มันเป็นที่แบบ
อืม
มันมันกินหมากบ่มันมันยังดีบ่
ไม่ดีแต่อันที่มันติดอยู่แล้วอันแมง
ต้นมูลเขาก็ต้องต้นมูลมันทางเอา
อันนั้นเจาะ กระบ้างบ่
มันบ่มีแนวมากินมัน
กระแตบ่
เออกินขนาดนี้เลย
อืม
เฮ้ยจะว่าเฮ็ดปวก
พูด
เอา
ดอกนึงครับ
มันมีแนวมากินมัน
เนี่ยมากินมัน
โอ้ย จะเป็นท่าแล้วเกิดอัน โอ้กระเตกมันจะเบิดบ่
อืมอืมได้ได้แต่น้ำอัน อันที่มันบร่อน เห็นปะ เห็ดปอกหัน
น้ำเป็นนะ
มันถึกมองมันบ่ โอ้ มันหลายอยู่แต่มันยังกินมันยังกินมันวะ อืม มันแก้กินน้ำอันนี้บ่ได้
รูดหลายทั้งนั้น มันมีในกินไม่ว่า
เนาะ
บ้านที่ดีอยู่ เขาปีเขาคิดเขาได้ไป พูดตัวใหญ่
บ้านขี้ดินอีนี่นั่น
ส่วนหลายมันต้องแคะเอาว่ะ คาอยู่ในสิ
อืม นี่ครับพี่น้อง หมากผลไม้ป่า เป็นเครือนะครับมันจะเป็นเครือ ฮะ มันออกต้นก่ออยู่นะ โอ้ตาบดีบ่เห็นได้นี่ คือกันเลยกับอัน ใบไม้ ที่เราโงกบอกเนาะ เห็นยัง อย่าบอกเลยเห็ดขม ขมมือ
เว้ยเหม็นเลยเห็ดโขมมัน
อ๋อ
เออ
โอ้
เห็ดขมเห็ดขมมัน
ขมมือขนาดเหรอติดมือบ่
โอ้
ย้ายต้นครับย้ายต้นครับ หาไปเรื่อยๆครับจนจนได้พอกินมาแล้วครับ เดี๋ยวหลวงพี่จะพาไปทางหน้าไปเรื่อยๆ เส้นทางเส้นนี้จะเป็น เส้นทางบ้านเทพภูสวัสดิ์นะครับนี่ แต่พวกผมเดินทางกลับไปทางบ้านเทพมีชัยนะครับเนี่ย เขตทางนี้จะเป็นเขตของชาวบ้านนะครับเขตทางนี้จะเป็นเขตป่าสงวน เขต อนุรักษ์ นะครับจะมี รั้วไฟฟ้าตะกี้ ตอนนี้พังมาแล้วครับ ไปครับพี่น้องไปต้นไม้ ลัดเลาะหัวไปเรื่อยๆครับพี่น้อง อืม
มาปั๊บก็บ่ได้แล้วเนาะ ก็ได้ เฮ้อยู่กันเนาะ
<laughs>
โอ้ย บ่ได้เฮ็ดก็ต้องได้ มาไปละเนาะ บ่ได้ไปห้าโน่นห้าสี่ที่กัน
มันสิบ่ซับละอยู่เฮ็ดลง เฮ็ดปวก
เดี๋ยว ที่ไล่กับที่หาดอกเนาะมันมีเนาะ
เมื่อคนที่มันเป็นมันจะบ่พันพืชเลยบ่ อันนี้คือเป็นเทละดอกสองดอก
มัน มันว่ายที่ดี
มันว่ายโอ้ดีบักกอ
นี่ เอ๊ะ
นี่ หน่วยใหญ่เถอะ
นี่นี่
อือ
มันมันอยู่ไหนโอ้นี่ นี่ที่เป็นมะกัว
มันหน่วยใหญ่ขนาด
โอ้
เขาบุเก็บมานี่
โห
ฮะ เขา
นี่ยังดีอยู่เลย
โอ้ยังดีเลยนี่
ไม่มีน่ากินด้วยนี่
มันเน่าเหรอ
อืม
เนาะ
มันก็ต้องร่อนให้ป้าเนี่ย โอ้ มันอยู่แต่แบบมันมันบ่หนาบ่เหรอ
บ่น่า
มันยังดีอยู่เลย
เขาบ่กิน
มันมีอยู่ เป็นเก็บอยู่เลย
นี่เฮ็ดจังซั่นเจ้าทิ่มมานี่
เฮ้ย
อุ้ยเฮ็ดหกนกยุงตัวนี้
บ้าที่นกยุงบ้าบ่เนี่ย
ฮะ
มันบ่แม่น
โอ้
มันนกยุงเป็นเมือกมันซั่น
โอ้
มันเฮ็ดขี้เบื่อเลย เฮ็ดถึงทวนมากินเขา
ฮะน่ะ
กินเข้าไปไงทวนเลยน่ะ
เอ้า มันก็เป็นหมู่อยู่ซะ
มันบ่แม่นเฮ็ดเมือกมัน
<laughs> โอ้ มันคือหลายแท้ซั่นนี่ดิ
นี่คือแบบแม่นบักโดนเนาะ
โอ้มะกอกกับพ่อมะกอกป่ะนี่
มีหมากอยู่บ่
นี่มันก็มีอยู่ด้วยเหรอ
มันก็ต้องมีแหละเนาะ
เอ้ามันกินบ่ได้ว่าติเฮ็ดอันนี้
บ่มีเฮ็ดอย่างนี้
โอ้
เฮ็ดอย่างนี้ ดอกมันดี
มันก็เบาเบาอยู่ มาตัว
มันก็ต้องมีอย่างกินนี่ อืม
โอ้พี่น้องกินยากขนาดไหน มันมากินบ่ได้ เพราะว่ามัน คนเฝ้าแถวนี้บ่ มากล้าลงมากินได้ได้ยินเสียงคน โอ้
ย่างไปด้วย
<laughs> อยากเน่าอยู่ดิไปทางเน่าอยู่ไปเลือกเอา
เลือกเอา เลือกเอา ตัวนี้ก็ได้
เอานี่น้องกำลังแตกแย้มออกนี่ หางัดเอาครับ เออ โอ้ นี่ครับพี่น้อง
ป้าแท้ๆก็ไปเห็นทางเม็ดทางในเนาะ ป้าไปกินแล้วอยู่
ครับพี่น้อง เบิ่ง น้ำปัก ทางนี้ดิ
เพิ่นไปเพิ่นมาอยู่ตกเป็นไรดีเนาะ
เนาะ ข้ามลาวไปเลยได้ล่ะ อยู่ลาวฝนตกแล้ว
ลอง เหนื่อยแล้ว
นี่งัดเอาผลมือผมจนด้านหมดแล้ว โอ้ตัวนี้แมงนี่
มันต้องอันนั้น
โอ้โอ้ย
ต้องเอาอันนั้นใส่ถึงถึงเชื่อมถึงไม่เชื่อม เทสเอาเลยเนาะ
เนาะ นี่น้อง
บุรีมันจะเป็น จังซี่
ว่ามันแดดสองมือนะว่ามันสิ
อืม
กองขี้ดินอยู่
อืม นี่คือมาบกแล้วของที่ดิน
<laughs> อ่าพี่น้องเจ็บมือแล้ว ต้นมันนี่ครับมะกอนะครับนี่ ต้นใหญ่ๆนะครับนี่ แต่ว่ามันเป็นม้างนี่ต้นนี้ โอ้ มากหล่นกับบ่มีแถวนี้ ต้นมะกอเอ้าทางยังสะอันนี้ บ่หล่นบ่มีเลย ต้นใหญ่ ต้นใหญ่ขนาดแต่ว่าบ่มี พี่น้องต้นใหญ่ขนาดนี้ ต้นนี้ก็มี บ่เป็นครับเป็นมันหล่นเห็นกาบมันแล้วครับนี่ ทางเขาขึ้นภูขึ้นบ่นี่ ทางเขาขึ้นภูต้น บ่เป็นหมาก นี่แต่ต้นครับ นี่แต่ต้นมะกอกหมดเลย นี่เป็นหมากครับ ไป บ่เป็นหมากครับต้นใหญ่บ่เป็น เดี๋ยวพวกเขาจะพากันเดินทางกลับนะครับพี่น้อง มันอยู่แถวนี้แหละวนไปวนมาแล้ว อืม เนี่ยมันแตกออกจาก หมู่มันเนาะ แมงเป็นแมงเลย
ก็อันใหญ่ตัวนี้มันแตกออกก่อนใหญ่นี่คือไป
แมง มาแตก
ฮะ
โอ้ปูน้ำอาบเลยพวกเรา
เน่าหมด
เน่าส่วนหลัง
อืม เออ เออ กัดเบิ่งดูนี่เอ้าแถวดิ
มาอ่อน